สรุปข่าวเที่ยงแมนยูโกประจำวันที่ 28 เมษายน โดยโค้ชเชฟฟุตบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเที่ยงนี้ขอเสนอเอเจนต์โอซีเมนยันข่าวเจรจาปารีสสุดมั่วเลยนะ โดยทางโรเบโต คาเรนตาเอเจนต์ของวิกเตอร์โอซีเมนกองหน้าตัวเก่งของนาโปลียืนยันแล้วนะว่าข่าวที่บอกว่ามีการพูดคุยกับทางปารีสแซงต์แชร์กแมงไม่เป็นความจริงแต่อย่างใดเดอะสตาร์วัย4 ปีรายนี้ขึ้นแท่นเป็นนักเตะเนื้อหอมที่ได้รับความสนใจจากหลายสโมสรดังของยุโรปหลังจากที่ทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมช่วยนาโปลีจ่อที่จะคว้าแชมป์กัลโช่เซเรียอาอิตาลีในช่วงซีซั่นนี้ โดยก่อนหน้านี้มีการรายงานข่าวนะว่าหลุยส์กัมโปสที่ปรึกษาด้านฟุตบอลของเปแอสเชมีการพูดคุยกับตัวแทนของโอซีเมนเรื่องการย้ายไปร่วมทีมหลังจบฤดูกาลนี้แต่ล่าสุดทางคาเรนต้าได้ออกมายืนยันว่าไม่จริงนะโดยทุกอย่างที่มีการพูดกันนั้นไม่มีความจริงเลยคาเรนด้าได้กล่าวกับทางบุนโจเจปอจิโบมันยังเร็วเกินไปที่จะพูดถึงเรื่องของตลาดซื้อขายหลายคนพยายามทำจะให้เกิดความสั่นคลอนในช่วงเวลานี้มันไม่มีอะไรทั้งสิ้นเลยนะ ส่วนทางกับทางออริเลโอ เดอ ลอเรนติสเนี่ยประธานสโมสรของนาโปลียืนยันเลยว่าตลอดที่ว่าโอซิเมนไม่ได้มีไว้ขายและสโมสรก็ไม่ได้เดือดร้อนเรื่องเงินในครั้งนี้เพิ่มเติมอีกด้วยเป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันนะฮะว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูข่าวจอบมากันดีครับ เอริกเซ่นชี้ปัญหาผีชอบยุบครึ่งหลังนะ โดยงานนี้ทางคริสเตียน อีริกเซ่นนะฮะกองกลางของทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมองว่าปัญหาใหญ่ในตอนนี้ก็คือการที่ทีมยืนระยะช่วงครึ่งหลังเพราะว่าหลายเกมที่ผ่านมามียุบให้เห็นอย่างต่อเนื่องโดยปีศาจแดงบุกไปเสมอกับทางท็อตแนมฮอตสเปอร์ไป 2-2 ในศึกพรีเมียร์ลีกเมื่อวันพฤหัสบดีที่ผ่านมาโดยตอนนี้แมนยูรั้งอันดับที่ 4 มีทั้งหมด 60 แต้มตามหลังอันดับ 3 อยู่ 2 แต้มแต่ลงแข่งน้อยกว่า 1 นัดโดยเขาได้บอกว่าใช่แล้วผมคิดว่าพวกเรานั้นพลาดโอกาสฉวยความได้เปรียบในเกมและก็ปิดเกมให้สนิทนะมิดฟิลด์ชาวเดนมาร์กได้กล่าวระบุปิดท้ายโดยผมคิดว่าพวกเราเนี่ยผ่อนเกมลงไปและนั่นก็เป็นปัญหาของพวกเราผมคิดว่านั่นเกิดขึ้นในช่วงไม่กี่เกมที่ผ่านมาที่พวกเราเฉียบคมและก็ออกนำแต่กลับไม่สามารถยืนระยะได้ผมคิดว่าพวกเรานั้นสูญเสียพลังงานไปเล็กน้อยซึ่งการเสียการควบคุมทำให้พวกเขานั้นได้ความเชื่อและเกมดำเนินไปในอีกทางหนึ่งนั่นคือสิ่งที่ดำเนินไปอย่างปกติเมื่อคุณตามหลังไปอยู่ 2-0 อะไรก็เกิดขึ้นได้อย่างรวดเร็วพวกเราไม่ได้คุมเกมเพื่อจะตัดพวกเขาออกไปและเขาก็มอบโอกาสให้กับพวกเรานั้นทำประตูแรกมันเป็นจุดที่มอบความมั่นใจในครั้งนี้ ยังคงเหลืออีกเกมไม่กี่นัดให้ลงสนามแล้วพวกเราต้องเดินหน้ากันต่อไปและก็นำความมั่นใจกลับมาเพื่อปิดเกมให้จงได้พวกเราต้องทำมันให้จงได้จบท็อปโฟร์ในครั้งนี้ให้สำเร็จนะ เป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันนะฮะว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูข่าวจอมากันดีครับเอาละไงโรโฮแฉแม็กไกวได้เล่นเพราะว่าค่าตัวแพงโดยมาร์กอส โรโฮอดีตกองหลังของแมนยูได้เผยได้คุยกับทางโอเล่กุนนาโซชาเจ้านายเก่าถึงเหตุผลที่แฮร์รี่แม็กไกวร์ทำไมได้ลงสนามเพราะค่าตัวที่สโมสรจ่ายไปยังไงล่ะโดยเซนเตอร์ทีมชาติอังกฤษได้ย้ายมาค้าแข่งกับทางปีศาจแดงด้วยค่าตัวมากถึง 80 ล้านปอนด์เป็นสถิติของกองหลังค่าตัวแพงที่สุดในโลกเมื่อปี 2019 ซึ่งที่ผ่านมาแล้วกลายเป็นตัวตลกของคู่แข่งจากความผิดพลาดที่แสดงออกมาให้เห็นอยู่บ่อยครั้งซึ่งโรโฮที่ค้าแข่งอยู่กับทางแมนยูระหว่างปี 2014 ถึง 2021 ก็เผยได้ว่าตัวเขาเองนั้นเคยเข้าไปพบกับทางโซชาในออฟฟิศแล้วและคุยถึงเรื่องของการลงสนามของตนเองซึ่งได้รับคำตอบว่าแม็กไกวร์ต้องลงสนามเพราะค่าตัวที่ทีมจ่ายเข้ามานั้นร่วมทีมในปี 2019 ในเกมยูโรปาลีกผมไม่พอใจโค้ชของทีมคือโซชาที่คุมตอนนั้นเพราะเขาส่งแม็กไกวร์ลงสนามแทนที่ผมซึ่งต้องขอบคุณพระเจ้าที่ในที่สุดแล้วทีมก็ถอดเขาออกและก็ใช้ริซันโดมาร์ติเนสเป็นตัวจริงโรโฮได้เผยวันหนึ่งผมเข้าไปที่ออฟฟิศของโซชาเพื่อบอกว่าเขาเนี่ยปล่อยผมไปได้ไหมหรือไม่ก็ให้ผมเป็นตัวจริงแต่เขาบอกว่ายังไงแม็กไกวร์ก็ต้องได้เล่นเพราะด้วยเม็ดเงินที่สโมสรจ่ายไปเขาแม็กไกวร์คนนั้นก่อความผิดพลาดครั้งใหญ่เสมอโดยผมก็ได้บอกกับโซชานะว่าบัดซบที่สุดเลยส่งผมลงเล่นเถอะนะหมอนี่มันผิดพลาดทุกสัปดาห์เลยนะนะผมเป็นว่างานนี้ก็เป็นข้อคับแค้นข้องใจของทางโบรโฮที่ตอนนั้นโดนแม็กไกวร์เบียดตัวจริงไปนะครับ เรามาดูข่าวจอมากันดีครับคิกเกอร์เผยทูเคิลอยากได้กาเซมิโร่จากผีนะ โดยคิกเกอร์สื่อเจ้าดังของเยอรมนีรายงานข่าวนะว่าโทมัสทูเคิลเทรนเนอร์ของบาเยิร์นมิวนิกอยากได้ตัวกาเซมิโร่กองกลางของทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมาร่วมทีมโดยสตาร์ทีมชาติบราซิลนั้นย้ายมาร่วมทีมปีศาจแดงเมื่อซัมเมอร์ที่แล้วโดยค่าตัวมากถึง 70 ล้านปอนด์และก็เข้ามาเป็นคนสำคัญในทีมของเอริกเทนฮากโดยช่วยยกระดับให้แมนยูขยับขึ้นมาอยู่ท็อปโฟร์รวมไปถึงคว้าแชมป์คาราบาวคัพมาครองไปแล้วด้วยในครั้งนี้โดยก่อนหน้านี้เจ้าตัวได้ออกมาแย้มนะว่าอาจจะอยู่กับสโมสรดังแห่งอังกฤษไปจนจบสัญญาในปี 2026 และจะแขวนสตั๊ดไปกับทางสโมสรอย่างไรก็ตามจากการรายงานจากทางสื่อเมืองเบียร์ได้เปิดเผยได้ว่าทูเคิลนั้นอยากได้กาซิเมโร่เข้ามาเสริมแดนกลางของทีมโดยกุนซือชาวเยอรมันก็ไม่เชื่อนะว่ามิดฟิลด์ชุดปัจจุบันมีศักยภาพที่จำเป็นสำหรับการท่าทีของเขาโดยทั้งโยชัวคามิชและก็เลออนโกเรกาคือ2กองกลางที่ถูกจับยืนคู่มิดฟิลด์แต่ทางทูเคิลมองว่าทั้งสองคนนั้นเหมาะกับตำแหน่งเบอร์ 8 มากกว่าเมื่อเทียบกับบทบาทเบอร์ 6 ของกาซิมิโร่ ส่วนในรายของไรอัน กรายเฟนชเบิร์กนั้น และก็มาเซล ซาบิเซอร์ อีก 2 กองกลางของทีมอนาคตก็ยังดูแล้วไม่มีความแน่นอนในครั้งนี้นั่นครับ เป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกัน ว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูข่าวต่อมากันดีครับ ไม่ใช่แมนยูหรอกนะ เผยเคนสร้างบ้านใกล้กับสโมสรใหม่แล้ว โดยแฮร์รี่เคนนะฮะศูนย์หน้าทีมสเปอร์ถูกปูดเลยนะว่าสร้างบ้านใกล้กับทางสโมสรใหม่ของเขาในช่วงซีซั่นนี้แล้ว แต่ไม่ใช่แมนยูทีมที่มีข่าวพัวพันด้วยหนักที่สุดในเวลานี้ โดยเคนถูกคาดหมายกันว่าจะย้ายออกจากทางทีมไก่เดือยทองหลังจบซีซั่นนี้ เนื่องจากเขาไม่คิดจะต่อสัญญาที่เหลืออยู่อายุเพียงแค่ปีเดียวเท่านั้น และก็ถูกแฉมาว่าได้รับความสนใจจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแม้ว่าจะเชื่อว่าแดเนียลเรวีประธานทีมเมืองกรุงจะรั้งตัวหัวหอกคนสำคัญรายนี้เอาไว้สุดชีวิตก็ตามทีกระทั่งล่าสุดเมื่อวันที่ 27 เมษายน ก่อนเกมพรีเมียร์ลีกที่เคนจะได้ฟาดเกือกกับช้างผีแดง แฮร์รี่ เรดแนฟซึ่งเคยเป็นนายใหญ่ไก่เดือยทอง มาก่อนในครั้งนี้ก็ได้เปิดเผยได้ว่าเอริก เทนฮากหมดสิทธิ์ได้ดาวซัลโวสูงสุดของทีมชาติอังกฤษไปร่วมทัพ เนื่องจากนักเตะเลือกสโมสรใหม่กับตัวเองได้แล้วเป็นที่เรียบร้อย มันน่าสนใจสำหรับทางเคนหากทางมาริซิโอ โปเชตติโนจะคุมทีมเชลซี เรดแนปในวัย 76 ปีได้เอ่ยถึงอดีตนายใหญ่สเปอร์ที่มีข่าวจ่อคุมเมืองเหยียนสิงห์บลูในช่วงซีซั่นหน้า ซึ่งแน่นอนว่าการย้ายทีมจะไม่ทำให้แฟนบอลสเปอร์นั้นแฮปปี้นะ แต่มันจะเป็นการย้ายที่สำคัญสำหรับเขา และผมคิดว่าเขานั้นกำลังสร้างบ้านในทำเลแบบนั้น เขาเป็น Family Man เขาไม่คิดจะย้ายไปที่ตอนเหนือของอังกฤษ หรือที่ไหนๆทั้งนั้นหรอกนะทั้งนี้เรดแนปเป็นนายใหญ่ไก่เดือยทองในช่วงระหว่างปี 2008 ถึง 2012 โดยที่ทางเคนก็ได้เซ็นสัญญาระดับอาชีพฉบับแรกกับสโมสร แต่ก็ยังไม่มีบทบาทอะไรมากมายนัก และก็มีชื่อนั่งเป็นตัวสำรอง 2 เกมก่อนจะได้ประเดิมสนามให้กับทีมชุดใหญ่ในช่วงซีซั่น 2011 ถึง 2012 ซึ่งเขาได้ลงเล่นถ้วยยูโรปาลีก 6 นัด และก็ยิงได้ 1 ประตูหลังเคยถูกส่งให้กับทางมิลวอล์กกับทางเบรตันโอเรียนยืมตัวไปใช้งานในตอนนั้นนะผมเป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกัน ไม่แน่ถ้าแมนยูแห้วเคนอาจจะไปอยู่กับทางเชลซีกับทางลูกพี่เก่าโปเชตติโน่ก็เป็นได้ เรามาดูข่าวต่อมากันดีกว่าครับชไมเคิลเดือดดาลจวก 2 ตัวการทำแมนยูเสมอสเปอร์ในศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษตำนานนักเตะแมนยูออกมาจวก 2 ตัวการที่ทำให้ทีมได้เพียงแค่เสมอท็อตแนมฮอตสเปอร์ในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษนัดล่าสุดในครั้งนี้โดยทางปีเตอร์ชไมเคิลตำนานผู้รักษาประตูของปีศาจแดงแมนยูออกมาวิจารณ์ดุเดือดใส่ไทเรลมาลาเซียแบ็กซ้ายของปีศาจแดงที่มีส่วนกับจังหวะการเสียประตูที่ 2 ในเกมที่บุกไปเสมอท็อตแนมฮอตสเปอร์ 2-2 ศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษณเมื่อคืนที่ผ่านมาซึ่งชไมเคิลได้กล่าวว่าจังหวะเสียประตูที่ 2 ผมไม่รู้ว่าไทเรลมาเลเซียกำลังทำอะไรอยู่บอลพุ่งตรงมาที่เขาแล้วและเขาแค่มองไปที่มันคุณเพิ่งจะลงสนามมานะคุณต้องสร้างผลกระทบสิคุณมีงานต้องทำต่อไป และผมก็ไม่แน่ใจนะว่าทำไมเอริกเทนฮากถึงถอดวานบิสก้าออกไป เพราะวันนี้เขาทำได้ดีมาก เรานำอยู่ตั้ง2-1 คุณไม่ต้องเปลี่ยนอะไรเลย มันไม่ได้แย่ถึงขนาดที่คุณต้องถอดกองหลังดีที่สุดในโลกออกไปในครั้งนี้หรอกนะ งานนะผมเป็นว่างานนี้ก็ไม่รู้ว่าเป็นการ save ตัวของทาง เอริกเทนฮากหรือไม่นะฮะ แต่อาจจะเป็นการ save ผิดที่ก็เป็นได้ ก็เพราะฉะนั้นแล้วต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกัน ว่าจะเป็นเช่นไร และนี่ก็เป็นสรุปข่าวโดยสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในช่วงเที่ยงนะครับ ขอบคุณทุกคนที่รับชมผม กดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับผมครับ ขอบคุณเป็นอย่างมากเลยครับ